สวัสดีค่ะ คุณย่าพาชิว วันนี้คุณย่าพาชิวจะพาทุกคนมาดูที่แปลงสวยๆนะคะ แต่ไม่ได้อยู่ที่ระยองนะ วันนี้อยู่ที่ จันทบุรี วันนี้เราอยู่ที่จันทบุรีนะคะ มีที่ราคาถูกๆในโซนแก่งหางแมว เราอยู่ที่โซนแก่งหางแมวนะคะ ที่ใกล้ๆกับสวน ที่คุณย่า มาทำสวนทุเรียนนะคะ ที่แปลงนี้เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะคะ อยู่ในอำเภอแก่งหางแมวนะคะ อยู่หมู่8ของแก่งหางแมว ไปค่ะ เดี๋ยวย่าจะพาไปดูพื้นที่นะคะว่าพื้นที่ มีความสวยมากน้อยแค่ไหนเหมาะสำหรับ ทำสวนผลไม้ไปค่ะ เดี๋ยวไปดูกัน ที่นะคะพื้นที่ เขาเพิ่งจะโค่นยางไปนะคะ โค่นยางไป พื้นที่อยู่ที่เนื้อที่10 ไร่นะคะ พื้นที่ตรงนี้ ก็นั่นนะคะแดนก็จะอยู่ แค่ปลายนั้นนะคะ ติดกับสวนยางแปลงนั้น อันนี้ก็จะเป็นถนนสาธารณะเข้าไปนะคะ ถนนก็ถนน ไม่ใช่ถนนคอนกรีตนะคะเป็นถนนพื้นดินปกติของเรานี่นะคะ นี่แล้วก็สุดนั้นก็จะเป็นแดน แล้วก็ไปแดนตรงนู้นก็จะติดแปลงยางแปลงนู้น ที่ก็จะเป็นสี่เหลี่ยมนะทุกคน ที่ราบสวย แล้วก็นี่เลยค่ะ เขาขายไม่หมดทั้งแปลงนะคะเขาจะขายแค่พื้นที่อยู่10 ไร่อาจจะมีที่ตรงนี้เหลืออยู่ที่เขาไม่ได้ขายนะคะเขาจะขายแค่ตรงนี้นะคะวัดแล้ว ก็10 ไร่พอดี ที่สวยมากเลยค่ะทุกคน เหมาะสำหรับทำ สวนนะทุกคนใครอยากมีพื้นที่ทำสวน พื้นที่เปล่านะคะทำสวนได้สบายสบายปลูก ได้10 ไร่นี่ก็ เยอะนะคะได้หลาย ถ้าเป็นสวนทุเรียนนี่ได้เยอะมากเลยเขากำลังทำท่าจะขุดสระนะคะเจ้าของที่แต่ว่าเหมือน นี่นะคะเขาทำล้อมสระไว้แล้วนะคะทำคอกทำเป็นคันสระไว้นะคะ แต่ว่า ก็ไม่ได้ทำน่าจะ คงไม่มีงบประมาณคงอยากจะทำสวนนะคะ ก็เลยไม่ได้ ก็เลยทิ้งไว้ยังไม่ได้ลงมือทำ ทุกคน10 ไร่นะคะ เปิดอยู่ที่ราคา ไร่ละ 200,000 บาท ต่อรองได้นะคะราคา 200,000 บาท ที่ไม่ได้มีโฉนดไม่ได้มีใบอะไรนะคะเป็นแค่ ใบเสียภาษีกับ กับอบต.นะคะ ใช่ไหมเจ๊จ๋ามันมีแค่ใบเสียภาษีเนาะ มีแค่ใบเสียภาษี ไม่ได้มีใบอะไรนะคะ แต่ที่สวยนะคะ ที่โซนนี้ก็ ราคาก็ประมาณนี้นะคะ100,000ขึ้น มีเล่มกันยางเหรอ อ๋อ นี่ค่ะ พื้นที่แถวนี้ก็ราคาอยู่ที่ ก็จะประมาณนี้นะคะ แสนขึ้นไปอยู่ที่พื้นที่ แต่ตรงนี้ อยากบอกทุกคนนะคะ ไม่มีช้างนะ เพราะบ้านคุณย่าก็อยู่ใกล้ๆกับตรงนี้ไม่เกิน100 เมตรนี่เองนะคะ สวนนะคะ สวนคุณย่าที่มาปลูกทุเรียนอยู่ก็อยู่ประมาณอยู่ใกล้ๆกันเลยค่ะ ทุกคน อันนี้เป็นทางที่เข้ามานะคะ ตรงนั้นจะเป็นถนนคอนกรีตข้างหน้านะคะ ข้างหน้านั้นจะเป็นถนนคอนกรีตในหมู่บ้านนะคะ ในหมู่บ้านตรงนี้เขาจะเรียก โป่งงัวนะคะ แก่งหางแมว ตำบลแก่งหางแมว อำเภอแก่งหางแมว จังหวัดจันทบุรี บรรยากาศดีนะคะ ทุกคนที่แถวนี้ย่าก็ เข้ามาอยู่ที่นี่ แต่เข้ามาอยู่นานแล้วค่ะ ตั้งสมัยแบบมีที่อยู่ที่นี่ตั้งสมัยรุ่นพ่อรุ่นแม่ก็ประมาณสัก30 ปีแล้วแหละ แต่ว่า เพิ่งเริ่มเข้ามาอยู่จริงจังเมื่อตอน โควิดนี่นะคะ เข้ามาอยู่ เพื่อมาทำสวนนะคะ ทุกคนที่สวยมากเลย เหมาะสำหรับ การทำสวนผลไม้ ใคร สนใจนะคะ เดี๋ยวย่าจะทิ้งเบอร์ไว้นะคะ อยู่ใต้คลิปนี้นะคะ แล้วก็ยังมีอีกหลายแปลงนะคะ ในโซนแก่งหางแมว ของจันทบุรีนะคะ ถ้าใครสนใจ อยากได้ที่แถวนี้ราคาเริ่มต้นที่ก็จะอยู่ประมาณแสนขึ้น ไม่เกิน200,000อยู่ประมาณนี้นะคะ แต่ที่จะเป็นแค่ใบเสียภาษีนะคะ ที่แถวนี้ แต่ก็อยู่ทำมาหากินกันมาแบบไม่ใช่วันสองวันนะคะ เฉพาะตัว ย่าเจ้าของช่องเองก็ มีที่อยู่ที่นี่อยู่มาประมาณเกือบ น่าจะ30 ปีแล้วนะคะ ก็ยังทำมาหากินกันอยู่ได้ทุกวันนี้ บรรยากาศดีมากทุกคน นี่นะคะ ใครสนใจก็ ทักกันเข้ามานะคะ มาพูดคุยต่อรองมาดูพื้นที่ จันทบุรีที่นี่ เมืองจันทร์เมืองแห่งผลไม้ ใครอยากได้ที่ หรือ อยากได้ที่เป็นสวนเลย อยากได้แบบไหนหรือสวนยางติดต่อเข้ามานะคะ คุณย่าจะพาทุกคน ไปชมอีกหลายๆแปลง สำหรับคลิปนี้ก็ เราจะ ปิดกันแค่นี้แต่เดี๋ยวคุณย่าจะพาไปดูถนนดีกว่านะคะถนนที่ว่า เส้นนี้นะเส้นที่จะเข้ามาว่าเนี่ยเข้ามาจากถนนคอนกรีตนี่ประมาณแค่เท่าไหร่อ่ะ ไม่เกิน100 เมตรประมาณนั้นนะคะเดี๋ยวคุณย่าจะพาไปดู นี่นะคะถนน เส้นในหมู่8ของเรานะคะ ตรงนั้นจะเป็นสามแยกแล้วก็ นั้นจะเป็นบ้านผู้ใหญ่นะคะ ก็คอนกรีตก็จะ มาจากเส้นนี้อันนี้จะออกไปเส้น แก่งหางแมวนะคะ วิ่งเข้ามานะคะจากสวนลุงหมูป้าตุ้ยเข้ามา จากเส้น สี่แยกแก่งถ้าจากสี่แยกแก่งก็จะเข้ามาประมาณสัก 2-3 โลนะคะ เข้ามาในโซนของหมู่8นี่เลยทุกคน นี่ค่ะ แปลงที่คุณย่าบอก จะอยู่แค่ตรงนี้เองนี่ค่ะเข้าไปหน่อยเดียว100 เมตรนะคะ ที่แปลงนี้ เปิดอยู่ที่ราคา 200,000 นะคะถ้าทุกคนสนใจก็ ทักถามกันเข้ามานะคะ เดี๋ยวคุณย่าจะทิ้งเบอร์ไว้นะคะใครสนใจติดต่อเข้ามานะคะขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมแล้วเดี๋ยวคุณย่าจะพาไปดู อีกหลายๆแปลงในแก่งหางแมวนะคะใครสนใจอยากได้แบบไหนก็ติดต่อเข้ามาได้นะคะ เราจะหาให้ ขอบคุณค่ะ